เดี๋ยวทำให้หนูจะรวมกันก่อนใช่ปะ
เพลงส่งต่อ
อ่ะ อ๋อแบ่งเลยเหรอ
อืมเพราะว่าไม่รู้เห็นพี่เขานัดไปห้อง ห้องวอย
เขาต้องเราแบ่งเองหรือครูแบ่ง
เราเราอาจจะลองแบ่งแล้วก็เดี๋ยวเราปรึกษาครูค่ะว่าเราทำอย่างนี้
อ๋อ
จา
เดี๋ยวส่งลองส่งคุณครูดูค่ะ
กไกลชิด ห่างเพียงไหน
ไม่ไม่โหลดิเราลงเลย
นุกน ก
อยู่ยังไงอ่ะ
นุกนิกพี่อีด
เขาลงให้จากข้างนอกไง
นุกนิกพี่อีดพี่แอน
ใครเนี่ย
พี่เดี๋ยวพี่เขาจะให้ไปที่ห้องวอยกันนะคะ พี่อีดคะ เดี๋ยวพี่เขาจะให้ไปที่ห้องไว้กันนะคะ นี่ นิก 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 อืม นิก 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 น้องนิก น้องนิก โอ้ยไม่ตื่นยากเลย นิก นิก เออตื่นยากจังเลย นิก นิก ยูฮู ยูฮู พี่ช่วยด้วยน้องนิกไม่ตื่นอ่ะ